เฮ้ยจะเช้าแล้ว
มึงเหรอเนี่ย
เหี้ย
ใช่กูเอง
โลกอันโหดร้ายจะผ่านไปแล้วเว้ย
ในที่สุด
ใจเดียว
ในที่สุด
ใจเดียวเท่านั้น
โอเค
stream แย้วสวัสดีครับต้องมีของขายกันบ้างแหละ
ใครอยู่ข้างใน
ไอเรื่องปล้นทรัพย์ขโมยของเล็กของน้อยเนี่ยเป็นเรื่องปกติบ้านกู
ใครจะสร้างคอนโดกัน
ครับพี่แต่ผมหิวพี่
ว่าแต่แล้วคอนโด
หมอไปกินเนื้อไอ้โอ๊กเลยหมอหิวอ่ะ
ก็เหี้ยอะไร
ว่าแต่
พี่ลองมองรอบๆเดี๋ยวว่าไก่หายไปไหนอะ
เอ้ยว่าแต่
ป๊อปปี้
เอ้ยว่าแต่ละคอนโดจะสร้างตรงไหน
หาที่ก่อนดิ
หาที่กันหาที่กัน
เฮ้ยโหของฟรี
ไอสัตว์ของกู
ดีโดดีโด
ของฟรี
เฮ้ย นึกว่าจะได้คืน